สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเข้าสู่ช่องอันอัน ecocar นะคะ ช่องที่จะนำรถ ecocar ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลย มารีวิวให้พี่ๆได้ดูกัน วันนี้นะคะอยู่กับอันเช่นเคยที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะพี่ๆค่ะบริษัทของเรานะ อยู่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะเลี้ยวซ้ายลงสะพานมาจะเจอเจอกับพวกเราเลย วันนี้นำมาให้ดูหนึ่งคันนะพี่ๆตอนนี้เรานะคะปรับพื้นที่นะคะ การจอดรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบริษัทเรานะคะสามารถเข้ามาเลือกชมรถได้นะคะ มาดูรถได้มาจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ มาซื้อหารถเกรด เอ ไปใช้งานกัน พี่ๆคันนี้นะเอามาให้ดูหนึ่งคันนะ รถแบรนด์รองแต่ออปชั่นไม่เป็นรองพี่ๆค่ะ ต้องมาดูคันนี้เลยนะคะ Toyota นะคะ Vios เครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัวมิดพี่ๆ ปี สิบเก้า เท่านั้นนะคะคันนี้ไมล์วิ่งไปเพียง แสนห้าพัน กว่าโลนะคะ แสนห้าพันกว่าโลไมล์แท้เดิมจากโรงงานอะไหล่ศูนย์ประวัติศูนย์ทุกชิ้นพี่ๆคันนี้นะ เช็คศูนย์ทุกระยะ พี่ๆมาดูกันนะคะ รถปลดสำนักงานมาดียังไง เดี๋ยวอันพาดูคันนี้เลยนะคะ หนึ่งจุดห้า ตัวมิดปี สิบเก้า เท่านั้นไมล์แสนห้าพันพี่ๆค่ะออปชั่นมาครบๆนะคันนี้นะคะ ไม่รองไม่รองท็อปแน่นอนนะคะ ต้องเจอกับคนนี้เลย ตัวนี้เลยตัวมิดนะคะ รถปี สิบเก้า นะพี่ๆโคมไฟด้านหน้านะ บอกเลยว่ามาครบๆนะคะโปรเจคเตอร์นะมาแล้ว ไฟเลี้ยวแยกมาต่างหากนะคะ Daytime Running Light มีมาให้นะ ชุดไฟตัดหมอกคู่หน้ามาสวยๆนะสเกิร์ตไร้ร่องรอยไม่มีร่องรอยอะไรเลยพี่ๆสวยๆเลยคันนี้นะ บอกเลยบอดี้เดิมจากโรงงานนะคะ ฝากระโปรงนะคะ สีเดิมแท้นะ ไม่มีลักยิ้มมาเลย บอดี้ทุกอย่างแนบๆชิดๆแบบนี้นะคะ อะไหล่เดิมแท้จากศูนย์นะ สวยงามมากพี่ๆขามาดูนะ ตัวรถเดี๋ยวพาเดินดู ป้ายทะเบียนนะคะ ดูไว้นะคะพี่ๆขาได้ป้ายนี้ไปเลยนะสำหรับใครนะคะ ที่อยากได้คันนี้สนใจนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันเจ็ดร้อย นะคะ หกพันเจ็ดร้อย บาทเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะคะ พนักงานบริษัทอายุงานเกิน หนึ่ง ปีนะคะพี่ๆอายุงาน หนึ่ง ปีขึ้นไปเงินเดือนฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นหกพัน บาท หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทขึ้นไปนะ ไม่ติดแบล็คลิสต์บูโรซื้อได้คนเดียวจบๆเลยคันนี้ พี่ๆมาดูนะคะในส่วนของตัวแม็กนะ แม็กอลอยเดิมจากโรงงานขอบ สิบห้า นิ้วพี่ๆค่ะ อันนี้เป็นสีเทาเมทานิกนะ คันนี้นะคะ ดูปียางให้พี่ๆค่ะว่ายางปีอะไรนะ ได้ยางปีอะไรออกไปใช้งานนะ เดี๋ยวอันดูให้นะคะยางปี ยี่สิบเอ็ด พี่ๆอ่ะเดี๋ยวอันจะไม่บอกหรอกว่าสเปคยางมันเป็นยังไงนะคะ แต่ว่ายางเนี่ยดูสังเกตดูดอกยางนะ ถ้ามัน อ่ะยังแบบยังมีอยู่แบบนี้นะคะพี่ๆค่ะแสดงว่ายางมันใช้งานไปสักพักหนึ่งแล้วดอกยางมันเริ่มจะแบบน้อยแล้วนะคะถ้าเข้ามานะถ้าพี่ๆคนไหนนะคะชอบสนใจคันนี้นะคะมาดูปียางเดี๋ยวอันเช็คปียางให้ถ้ายางมันเก่าเสื่อมสภาพอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวทางเราเปลี่ยนให้นะคะต้องดูด้วยนะคะดอกยางมันเริ่มแตกแล้วพี่ๆคันนี้นะคะมันอาจจะใช้ยาใช้งานได้ไม่นานนะเดี๋ยวเราดูให้นะคะ สำหรับตัวซุ้มล้อนะพี่ๆดูเลยนะ เดิมแท้จากโรงงานค่ะนี่ คัสซีเดิมนะคะ ปั๊มทุกอย่างตัวกิ๊บล็อกค่ะเดิมๆน็อตไม่เคยโดนแงะโดนไขนะคะคันนี้ไม่มีตัดต่อไม่มีตัด ล้อตัดโช้คมาแน่นอนเดิมๆจากโรงงานนะคะ สวยๆพี่วารันตีให้เลยอะไหล่แท้เดิมจากศูนย์นะ กระจกนะคะปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาในตัวนะสำหรับตัวมิดคันนี้นะคะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะ กระจกด้านหน้านะคะหกสิบนะฟิล์มประมาณหกสิบเดิมแท้จากโรงงานค่ะฉลากยังติดอยู่เลยนะ มือเปิดนะคะสีเดียวกันกับตัวรถคันนี้ไม่มีคิ้วกันสาดติดมานะ ในส่วนของกระจกข้างค่ะพี่ๆเดิมๆจากโรงงานนะ ให้ดูภายในค่ะ ผ่อนเริ่มต้น หกพันเจ็ดร้อย นะพี่ๆคันนี้ เบาะหนังนะคะ stitching ได้สวยๆสีขาวแบบนี้นะตัวเบาะมีร่องรอยการใช้งานค่ะแต่สภาพเบาะก็ยังใช้งานได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแบบไม่ยุบไม่ย่นไม่ขาดไม่แตกร้าวลายงาน พวงมาลัย multifunction นะคะหน้าจอนะแบบ touch screen ได้นะคะ navigator นำทางบลูทูธ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เอ็ม พี หนึ่ง ซี ดี เล่นได้พี่ๆ Air Auto นะคะเกียร์อัตโนมัติแบบมี shift lock มานะคะ ตัวแผงประตูนะนี่อันให้ดูก่อนนะคะเป็นสีดำตัดกับสีชมพูนะคะ off off rose แบบนี้นะคะนี่ rose gold ก็ได้นะคะ สวยๆนะคะ ให้ดูพี่ๆค่ะจุดสำคัญสำคัญ หัวน็อตค่ะ เดิมๆจากโรงงานค่ะ ไม่มีรอยงัดแงะเลยสำหรับซุ้มเสาบีนะคะหัวน็อตสวยๆเดิมๆแบบนี้วารันตีเลยให้เลยนะคะน็อตไม่เคยโดนงัดแงะนะคะไม่รอยไม่ง้างจากฐานเดิม สวยๆพี่ๆด้านล่างนะคะ สวยๆเลย ซุ้มนะคะ ประตูเสาบี แผ่นเพจนะคะตำแหน่งเดิมๆนะคะ เลขเครื่องเลขถังตรง นะ สวยๆนะคะสามารถเช็คได้นะคะเพจไม่เคยโดนสีโป๊ทับนะคะ รถไม่เคยโดนทำสีมานะคะคันนี้เดิมๆจากโรงงาน นะ ซุ้มเสา A ด้วยนะคะ ให้พี่ๆดูเลย สวยๆพี่ๆคันนี้นะคะหัวน็อตเดิมๆนะซุ้มประตูเสา A ไม่โยกไม่ไหลนะคะประตูไม่ไหลเลยสำหรับใครที่ชอบว่า Vios ประตูไหลนะคะคันนี้นะเดิมๆนะคะไม่มีโยกไม่มีไหลนะคะพี่ๆยืดหยุ่นดี ข้างหลังนะคะ ที่นั่งผู้โดยสารตัวเบาะนะคะสวยๆแบบนี้นะคะ เบาะหนังนะ มีร่องรอยการใช้งานค่ะ แต่สภาพเบาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมใช้งานนะคะ แผงประตูนะ นี่ สวยๆนะคะ ภายในกว้างขวางนะคะ พร้อมใช้งานเลยคันนี้ กระจกนะคะ ข้างหลังนะ เดิมแท้จากโรงงานนะคะ โตโยต้านะคะ ไล่หมอกไล่ฝ้านะคะ เรียบร้อยติดฟิล์มมาแล้วนะ ชุดไฟท้ายนะคะ มาเป็น แอล อี ดี นะคะ แบบเลนฮาโลเจน สเกิร์ตด้านหลังนะคะ ไม่มีร่องรอยเลยนะ ไฟเบรกทับทิมนะคะ ติดอยู่ใช้งานได้ปกติ ไฟเบรกดวงที่สามติดอยู่ด้านหลังข้างบนนะคะ คันนี้มีกล้องถอยมาเรียบร้อยนะคะ แบตโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบๆนะคะ พี่ๆ สวยงามนะคะ รถคันนี้นะคะ พร้อมใช้งานแน่นอนนะ ในส่วนของภายในตัวข้างหลังนะ ห้องเก็บสัมภาระเดี๋ยวอันพาดูนะคะ ขออนุญาตหยิบกุญแจ มาดูค่ะ เปิดให้พี่ๆดูนิดนึง นี่นะคะ ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางพอสมควรพี่ๆขา บรรทุกได้นะคะ นี่ใส่ของหนักๆได้กระเป๋านะคะ กระสอบพงกระสอบข้าวเดินทางกลับต่างจังหวัดสบายๆเลยคันนี้ กว้างนะคะ เข้าไปนอนได้ประมาณสองคนเลยนะคะ แบบเอาคนเข้าไปแอบไว้สองคนได้เลยคันนี้นะคะ ดูนะคะ หัวน็อตเดิมๆจากโรงงานนะ ไม่มีรอยงัดแงะนะคะ ไฟท้ายเนี่ยไทยแท้เดิมไทยโคอิโตะนะคะ ทั้งไฟหน้าไฟหลังเลย แท้ๆเดิมๆ สปอร์ตเม็ดอาร์คนะคะ คีบโรงงานนะคะ พี่ๆ คีบหุ่นยนต์โรงงานนะ เดิมๆนะคะ นี่ ไม่มีคดไม่มีงอค่ะ ตรงสวยๆนะ รถไม่เคยโดนเปลี่ยนท้ายมานะ หัวน็อตเดิมๆ สปอร์ตเม็ดอาร์คทุกอย่างนะคะ สวยๆเลย นี่ถ่ายให้ดูเลยนะ ดูข้างล่างกันนิดนึงนะคะ ชุดแม่แรงนะ ยางอะไหล่พร้อมชุดแม่แรงค่ะ อยู่ครบๆนะ พร้อมใช้งานนะคะพี่ๆ ซีลล่าทางยางมะพร้าว ตำแหน่งเดิมๆแบบนี้ การันตี วารันตีให้หายห่วงนะคะ เรื่องรถตัดต่อตัดตอนนะคะ คันนี้เดิมๆจากโรงงานประวัติศูนย์เช็คได้นะคะ เล่มไม่ชำรุดสูญหายนะคะ นี่จดลงเล่มทุกอย่างนะคะพี่ๆขา ภาษีพรบไม่เคยขาดนะคะ บอกเลยนะคะ สภาพสวยๆเกรด เอ นะ ที่เพชรยนต์นะคะ รถทุกคันสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ ไฟนะคะส่องสว่างนะคะ ปกติทุกอย่าง สปอร์ตเม็ดอาร์ค รูเม็ดอาร์คเดิมๆนะคะ สวยๆจากโรงงาน พี่ๆท่านใดสนใจอย่ารอช้านะคะ ผ่อนเพียงแค่ หกพันเจ็ดร้อย นะคะ เริ่มต้นนะ ได้รถปี สิบเก้า นะคะ ไม่แค่ แสนห้าพัน กิโลไปใช้งานเลย นี่สภาพสวยๆนะคะ กว้างขวางนะคะ พี่ๆขา นั่งได้ สี่ห้า คนไม่แออัดเท่าไหร่นะ มาดูภายในกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูเลย ชุดแผงประตูนะคะ ก็กระจกล็อกไฟฟ้าล็อกอัตโนมัตินะคะ ปรับไฟฟ้าทั้งสี่บานนะคะสำหรับผู้ขับนะคะ ออโต้ไปเลยเนาะ พวงมาลัยนะคะ multifunction ทุกอย่างนะ นี่ ตัวเบาะนะคะ stitching ได้สีขาวเป็นเบาะหนังนะสวยๆ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะคะ ล็อกล้อกันล้อสะบัดนะคะ traction control นะคะ อย่าไปกดปิดมันนะพี่ๆ ปกติมันเปิดไว้อยู่แล้วนะ กันถนนลื่นนะคะ ฝนตกนะ เปิดไปเลยค่ะ ไม่ต้องไปกดปิดนะ ถ้าปิด ถ้ากดคือปิดนะ เดี๋ยวมันจะขึ้น ถ้าเรากดปุ๊บมันจะขึ้นตรงหน้าจอนะ เนี่ยเดี๋ยวอันทำให้ดูนะ เดี๋ยวทำให้ดูตัวนี้นะคะ ตรงนี้ก็กระจกปรับไฟฟ้าด้านด้านอ่ากระจกข้างนะ ปรับไฟฟ้านะคะ นี่สตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูก่อน อ่า ปึ๊บ ปกติมันจะเปิดของมันอยู่แล้วนะคะพี่ๆขาตัวนี้ถ้าเราไปกดปิดปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นแบบนี้ Traction Control ที อาร์ ซี เนี่ย off นะคะ O W F คือ off นะคะ คือปิด ถ้าเรากดปุ๊บมันจะหายไป นี่คือเราเปิดอยู่แล้วนะคะ เปิดไว้แล้วนะ อย่าไปปิดมันนะคะ มาดูในส่วนของตัวไมล์ค่ะพี่ๆค่ะ ไมล์หน้าจอนะ ไมล์แสนห้าพัน เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดกิโลเมตรแท้เดิมจากโรงงานพี่ๆคันนี้นะคะ บอกเลยออปชันครบๆนะพวงมาลัย multifunction นะคะ พี่ๆค่ะแบบสามก้านอ๋อหนังแท้เดิมนะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ แล้วก็ในส่วนของเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนโหมดนะคะ นี่มาดูหน้าจอกันนะคะ กดยอมรับนะคะ ปุ่ม home กดได้ตรงนี้พี่ๆค่ะ นี่ อ๋อมัน home อยู่แล้วพี่ๆบลูทูธนะคะ นี่ สามารถกดบลูทูธนะคะได้เลยนะ กดย้อนกลับก็กดออกนะปุ่ม home นะคะ ยู เอส บี นะคะ วิทยุบลูทูธนะคะ เชื่อมต่อนำทางนะคะได้นะ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ปิดนะ ได้ปกติพี่ๆขานี่ กดใหม่นะ ตั้งค่าก็ได้นะคะ ระบบทุกอย่างได้นะคะ นี่นะ สวยๆค่ะพี่ๆหน้าจอนะ เล่นได้ทุกอย่างนะคะ ทัชสกรีนได้นะ ในส่วนตรงนี้นะคะ แอร์ก็เป็นแอร์ออโต้นะคะพี่ๆค่ะ จะกดออโต้ก็ได้ ปรับความเย็นตามใจชอบเราก็ได้นะ power outlet มีให้นะคะ ที่ชาร์จไฟนะ ชาร์จไฟเพิ่มนะคะ ในส่วนของกล้องนะ หน้าจออะไรอย่างนี้นะคะพี่ๆค่ะ สวยๆเลย กล้องหน้ากล้องหลังว่ากันไปนะ เกียร์อัตโนมัติค่ะ ซี วี ที แบบมี shift lock มาเรียบร้อย ตำแหน่งของเบรกมือนะคะ สะดวกต่อการใช้งานนะคะ กดดึงขึ้นกดวางลงนะสำหรับตัวเบรกมือนะคะ ก็ใช้งานสะดวกสบายนะคะ ช่องเก็บสัมภาระภายในนะคะ มีใส่ของนะคะ ชิ้นเล็กๆน้อยๆนะ ของสำคัญสำคัญก็ใส่ไว้ได้ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็มีเกสส่วนกลางตรงนี้นะคะ คู่มือการใช้งานภาษีพรบทุกอย่างนะคะ ต่อให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมาติดรถให้วันที่รับรถแล้วกันนะคะพี่ๆค่ะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะคะ ทักไลน์หรือว่าจะโทรเบอร์มาเลยก็ได้นะ เราขึ้นไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกอย่างนะ เอกสารทุกอย่างครบๆออกไปนะคะ ต้องพร้อมใช้งานเลยไม่ต้องไปนั่งทำเองนะคะ Airbag เอ บี เอส มีให้เรียบร้อยนะคะ พี่ๆค่ะนี่ ไฟนะคะส่องสว่างนะในห้องโดยสารก็ติดนะคะ นี่ในส่วนของที่บังแดดนะคะ มีกระจกให้ด้วยนะคะ บานด้านหน้านะนี่ ฝั่งอ่ะผู้โดยสารไม่มีมานะคะ มีแต่ฝั่งของตัวผู้ขับเนาะพี่ๆน่าสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามอันได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ และ เบอร์นะ ห้องโดยสารนะคะ สะดวกสบายนะคะ สะอาดสะอ้านไม่แออัดนะคะ พร้อมใช้งาน เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องยนต์ต่อค่ะ มาดูนะคะในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์นะพี่ๆค่ะ ให้ดูกันเลยหัวน็อตนะ จุดสำคัญสำคัญนะคะ หนึ่งจุดห้า นะคะ ตัวมิดนะพี่ๆเครื่อง พันห้าร้อย นะคะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ ไฟหน้าไทยแท้เดิมจากโคอิโตะนะ คานนะคะ ด้านหน้าหัวน็อตไฟนะ ไม่มีรอยงัดแงะเลย ตัวคานนะคะ รูสปอตเม็ดอาร์คนะคะ ไม่มีรอยถลุง ไม่มีรอยยกนะพี่ๆ หัวน็อตเดิมๆ กิ๊บล็อกทุกอย่างสวยๆ พี่ๆขานี่ดูเลยเดิมๆนะคะ จากโรงงานอันถ่ายให้ดูเลย ดูใกล้ๆนะ สีเดิมๆนะ ไม่มีการโป๊สีพ่นสีทับนะคะ ซุ้มนะคะพี่ๆขาสปอตเม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆ คานนะคะ ฝากระโปรงขึ้นไปเลยนะ นี่เม็ดอาร์คทุกอย่างนะคะ ฉนวนกันความร้อนนะคะ ตำแหน่งเดิมๆนะ มีสภาพการใช้งานค่ะ แต่ว่าพร้อมใช้งานอยู่นะคะ จิกซีลให้ดูเลยพี่ๆ ซีลแท้ซีลเดิมนะคะ ต้องจิกนิ่มๆเข้าๆแบบนี้นะคะ วารันตีให้จากโรงงานเดิมๆเลยทุกอย่างนะ ห้องเครื่องยนต์นะคะ โดยรวมนะที่สตาร์ทเครื่องยนต์ไปนะคะ ห้องเครื่องยนต์ไม่มีคราบรั่วซึมของน้ำมันหรือว่าของเหลวไหลออกมานะ แบตเตอรี่ทุกอย่างปกติดีนะ แต่ว่าก่อนออกรถกับทางเราอะพวกของเหลวนะคะ น้ำมันเครื่องอะไรอย่างเงี้ย เราเช็คให้อยู่แล้วพี่ๆ น้ำมันเครื่องต้องไม่ดำไม่สีสนิมนะคะ เดี๋ยวเช็คเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะ น้ำมันกัดน้ำมันเครื่องทุกอย่างเลยแบตเตอรี่นะคะ ออกไปต้องพร้อมใช้งานนะคะพี่ๆขาโดยรวมแล้วนะคะ พวกสายพานทำมง timing เราเช็คให้หมดนะพัดลมนะคะแอร์นะคะ ในห้องโดยสารนะ ไฟฟ้าห้องเครื่องนะ ไฟฟ้าในห้องโดยสารเราเช็คให้หมดทุกอย่างเลยนะคะสำหรับคันนี้เลยพี่ๆค่ะ หนึ่งจุดห้า ตัวมิดรถปี สิบเก้า นะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันเจ็ดร้อย นะ ไมล์แค่ แสนห้าพัน กิโลพี่ๆท่านใดได้ไปนะคะ บอกเลยว่าคุ้มนะ อะไรไม่ต้องไปนั่งทำเองนะคะ เอกสารไม่ต้องไปนั่งทำเองนะคะ เราดูแลให้ครบวงจรเลยคันนี้ ถ้าใครสนใจนะคะ ใครชอบ ใครอยากเป็นเจ้าของติดต่อผ่านไลน์และเบอร์ได้เลยนะ อันขึ้นไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ พี่ๆแบบคันนี้นะ นี่อยากได้รูปภาพอยากได้อะไรเพิ่มเติมนะคะ รายละเอียดทักไลน์มาคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้อันต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเลยนะคะ สวัสดีค่ะ